สวัสดีค่ะ วันนี้มาจัดการศัตรูพืชตัวร้ายกันค่ะ ดังนั้นจึงนำเสนอ ห้า วิธีกำจัดศัตรูพืชนะคะ ถ้าเพื่อนๆพบวิธีที่ดีกว่า บอกเล่ากันได้นะคะ เพราะว่าศัตรูพืชมันคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับต้นไม้ของเราได้อย่างร้ายกาจมากเลยนะคะ มันมีอยู่หลายชนิดด้วยกันค่ะ อย่างเช่น แมลง โรคของพืช วัชพืช และสัตว์ต่างๆค่ะ จริงๆแล้วนะคะ วิธีการกำจัดมีอยู่หลายวิธีด้วยกันค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะ จะนำเสนอ ห้า วิธีนี้ค่ะ เพราะว่ามันสะดวก แล้วก็มีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ และค่อนข้างจะปลอดภัยที่สุดค่ะ ซึ่งเพลี้ยเนี่ยนะคะ มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามยอดอ่อน ดอกใบอ่อน ใต้ใบ จนต้นไม้เนี่ยขาดสารอาหารทรุดโทรมลง และในที่สุดนะคะ เขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ โดยวิธีการแก้เบื้องต้นนะคะ อย่างเช่น ตัดทิ้งในส่วนที่มีปัญหา ตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ สังเกตดูว่าถ้าเกิดมีเพลี้ยนะคะ ก็มักจะมีมดจอมขยันอยู่เสมอนะคะ มันก็จะยิ่งกระจายไปทั่วเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ มาลองทำวิธีที่หนึ่งกันค่ะ ก็คือใช้ยาเส้นค่ะ มันจะปลอดภัยแล้วก็ลดสารพิษตกค้างนะคะ ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้ใช้งาน รวมทั้งพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆด้วยค่ะ อัตราส่วนในการใช้ยาเส้นสำเร็จรูปนะคะ ก็คือ ยี่สิบ กรัม แช่น้ำจำนวน หกสิบ ลิตร แล้วทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรองด้วยผ้าขาวบาง ผสมสารจับใบ ห้า มิลลิลิตร ก่อนที่จะนำไปใช้ฉีดพ่นค่ะ สารจับใบที่กล่าวถึงนี้เขาจะช่วยในการสูญเสียสารที่เราฉีดเข้าไปนะคะ เขาจะทำให้สารเนี่ยเกาะติดกับใบของต้นไม้ แล้วก็เกาะติดกับตัวแมลงด้วยนะคะ ช่วยให้ท่อหัวฉีดไม่อุดตัน แล้วก็ทำให้พืชเนี่ยไม่มีคราบจากสารที่เราฉีดไปค่ะ แต่ว่าไม่ควรจะฉีดพ่นในช่วงที่มีแดดจัดนะคะ และหากจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ก็ควรจะทำหลังจากที่เราฉีดพ่นไปแล้ว อย่างน้อย สี่ วันค่ะ เพื่อให้สารนิโคตินเขาสลายตัวก่อนจ้ะ วิธีที่สองก็คือการใช้น้ำส้มควันไม้ค่ะ อัตราส่วนก็ตามฉลากแนะนำเลยค่ะ ฉีดพ่นที่ใบหรือว่ารอบๆต้นไม้นะคะ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบห้า วัน เพื่อขับไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆ ไม่มีส่วนผสมของสารเคมีอันตราย พืชก็จะสังเคราะห์แสงได้เต็มที่เจริญเติบโตได้ดี สูตรที่สาม รู้สึกว่าสูตรนี้จะใช้ง่ายและสะดวกสุดนะคะ ก็คือสตาร์เกิลจีค่ะ สตาร์เกิลจีเขาก็คือยาฆ่าแมลงนั่นเองนะคะ เขาเป็นสารกำจัดแมลงชนิดดูดซึมเข้าทางระบบรากค่ะ สตาร์เกิลจีเขาจะช่วยป้องกันกำจัดแมลงที่มันหลบซ่อนอยู่บนต้นไม้แล้วก็ใต้ดินค่ะ กำจัดแมลงได้ประมาณ สี่สิบห้า วัน ป้องกันและกำจัดแมลงบนดิน และแมลงปากดูดอย่างเช่นพวกเพลี้ย พวกแมลงหวี่ขาว มด ปลวกเป็นต้นค่ะ การใช้ก็ประมาณ สอง กรัมนะคะ ต่อหลุมหรือว่าต่อต้นค่ะ โดยการโรยรอบๆโคนต้นรอบกระถาง หยอดลงหลุมพร้อมกับเมล็ดพืชที่เรากำลังปลูกก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันช่วงที่เขาเป็นต้นอ่อนค่ะ ต่อมาสูตรน้ำยาล้างจานนะคะ ควรจะใช้ชนิดไม่มีสารฟอกขาวนะคะ เพื่อทำให้ขี้ผึ้งของเพลี้ยแป้งนะคะ ที่มันสร้างคลุมตัวนะคะ เสียไปแล้วก็หายใจไม่ได้ค่ะ อัตราส่วนน้ำยาล้างจาน สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ หากใช้ได้ผลนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวตัวเพลี้ยแป้งอะค่ะ มันจะฝ่อแห้งไปนะคะ สูตรสุดท้ายก็คือสูตรที่ห้าค่ะ สูตรที่ห้าก็คือสูตรที่สี่ แต่ว่าเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เพื่อทำลายการดูดซึมอาหารของเพลี้ยแป้งค่ะ คือใช้พริกสดแบบนี้นะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ ประมาณ สอง ช้อนชา แล้วผสมกับน้ำยาล้างจาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วผสมกับกระเทียม หนึ่ง หัวใหญ่ และผสมกับหัวหอมแดงสดอีก หนึ่ง หัวใหญ่ค่ะ จากนั้นก็ทำการปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียด แล้วผสมกับน้ำเล็กน้อยนะคะ ตอนที่ปั่นเพื่อจะได้ปั่นง่ายขึ้น เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เติมน้ำเปล่าลงไปอีก สอง ลิตรค่ะ แล้วหมักไว้หนึ่งคืนค่ะ จากนั้นก็กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะมาใช้ แต่ควรระมัดระวังเรื่องต้นไม้ที่ยังมีใบอ่อนอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับการกดติดตาม การรับชม การกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านนะคะ แต่บางครั้งก็ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ จากใจจริงๆ จากใจ sarathai ค่ะ